สวัสดีครับนักเรียนทุกคน สวัสดีครับก็มา ทำโจทย์ต่อนะครับในเรื่องของแรงดล แล้วก็การดลนะครับ ใครจำสูตรไม่ได้ก็ไปดูที่ หน้าปกนะครับ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างโจทย์ต่อเนาะที่เหลือจะให้ทำเองนะครับเอาอีกสัก3ข้อแล้วกันในเรื่องนี้นะครับ ดูข้อ12นะครับข้อ12นักกีฬาเตะฟุตบอลนักกีฬาฟุตบอล นะครับนักกีฬาฟุตบอล มวล นักกีฬาเตะลูกฟุตบอลนะครับอันนี้คือลูกบอลนะครับมีมวลนักเรียนจะเห็นว่าหน่วยมันเป็นกรัมเนาะเพราะฉะนั้นเพื่อให้เราไม่พลาดนะครับ เราก็ 0.2 กิโลกรัมละกันเขียนไว้อย่างนี้เพื่อความชัวร์นะครับ เตะไปด้วยความเร็ว 5 เข้าอัดกำแพงแล้วสะท้อนกลับแสดงว่าเป็นกรณีที่3ใช่ไหมครับที่เดลต้า P เป็นการพุ่งชนสิ่งกีดขวางแล้วสะท้อนกลับออกมานะครับความเร็วต้น 5 แล้วสะท้อนกลับออกมาด้วย อัตราเร็วเดิมก็แสดงว่า U ก็เป็น 5 V ก็เป็น 5 U กับ V เท่ากันแต่ทิศตรงกันข้ามเนาะ U พุ่งเข้านะครับ ชนแล้วก็ V พุ่ง สะท้อนกลับมา มี U กับ V ขนาดเท่ากันคือ 5 แต่ทิศตรงกันข้ามกันนะครับ โจทย์ถามว่าจงหาค่าเฉลี่ยของแรง ที่กำแพงกระทำต่อลูกบอล โจทย์ให้หา F นะครับโจทย์ให้หา F ถ้าลูกบอลชนกำแพงเป็นเวลานาน5วินาทีก็ให้เวลามาแสดงว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาครบเลยครับมี U มี V มีมวล T เวลานะครับ คราวนี้พอโจทย์หา F เราก็ย้อนกลับไปความรู้เดิมเราครับที่เราเคยเรียนมาแล้ว เนี่ย F อยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูก ใช่ไหม คราวนี้เราต้องการหา F ตัวนี้มันมีสมการให้เราหาอยู่1 2 3 4อันนี้ก็อันเดียวกันมีอยู่4สมการเนี่ย1 2 3 4เราจะเลือกอันไหนเราก็ต้องดูที่โจทย์ให้มาโจทย์ให้เวลามาใช่ไหมครับ ให้เวลามาแสดงว่า MA ไม่ต้องใช้ละนี่เวลาอยู่นี่อยู่นี่ใช่ไหมลูกสองสมการนี้ก็อันเดียวกันเนาะครูแค่คูณอะไรเข้าไปครับ คูณ m เข้าไปแสดงว่าใช้สมการนี้ถูกไหมลูกนี่มวลก็มี v ก็มีเห็นไหมครับF ก็มี โอเคเราก็ไปตั้งเลย นะครับข้อ 12 เนาะ จาก F เท่ากับ mv ลบ mu แต่ว่าสมการมันคือ คิดแบบเวกเตอร์อยู่ แต่ถ้าเราแปลงให้เป็นขนาดนะครับแปลงให้เป็นขนาดของเวกเตอร์เราก็จะได้ว่า F เท่ากับ มันเป็นการสะท้อนกลับแสดงว่า ถ้าเวกเตอร์คือ mv ลบ mu คิดเฉพาะขนาดจะเป็น mv บวก mu เก่งมาก แสดงว่าเข้าใจละอันนี้คือคิดเฉพาะขนาดเราก็จะต้องเปลี่ยนนะครับให้เป็นสมการที่เราวิเคราะห์มาแล้วว่า delta P หรือ mv กับ mu เนี่ยถ้าคิดขนาดกรณีสะท้อนกลับตรงนี้ต้องเป็นบวกนะครับ ก็เหลือแค่การแทนค่าแล้วลูกเราหา F เราจะถอดตัวร่วมหรือไม่ถอดก็ได้นะครับสมมติครูถอดตัวร่วมเนาะ ก็จะเป็นถอดตัวร่วม m ออกมาก็จะเป็น v บวก u ใช่ไหมลูก ส่วน t คือ 0.05 หน่วยเป็นวินาทีแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับเป็นหน่วย SI ละ5บวก5เป็น10นะครับ5บวก5เป็น10 10คูณ 0.2 ก็ได้2คราวนี้2หาร 0.05 เราต้องเอา100คูณใช่ไหมลูกให้มันเป็น5ข้างบนก็คูณ100ก็เติม0 2ตัวทันไหม5บวก5เป็น10 10คูณ 0.2 ได้2แต่ว่าตัวหารมันเป็นทศนิยมเราต้องเอา100คูณทั้งเศษและส่วนนะครับ2คูณ100ได้200 0.05คูณ100ได้5นะครับข้อนี้ก็ตอบ40หน่วยของแรงก็เป็นนิวตันนะครับตัดทอนให้เรียบร้อย อีกสัก2ข้อเนาะ ไปต่อที่ข้อ14นะครับข้อ14ปล่อย ลูกบอลมวลให้มวลมานะครับปล่อยแสดงว่าความเร็วเป็นศูนย์เนาะ จากความสูง 1.8 เมตร หลังจากกระทบพื้นลูกบอลกระดอนขึ้นสูง 1.25 เมตรจงหา การดล ข้อนี้สังเกตทำไมครูไม่ใส่ตัวแปรเข้าไป ถ้าเราใส่ก็คือปล่อยความเร็วต้นเป็นศูนย์ใช่ไหมลูก แล้วก็มีความสูงครั้งที่1กับความสูงครั้งที่2ถ้าจะใส่ตัวแปรก็แบบนี้นะครับ เป็นการกระทบพื้นแล้วก็ กระดอนขึ้นแสดงว่าเป็นแบบไหนในโลก กรณีที่สะท้อนกลับใช่ไหมครับก็จะเป็น mv บวก mu อีกใช่ไหม ถูกไหม แต่โจทย์ให้หาอะไรข้อนี้ การดล การดลก็คือตัว I ใช่ไหมครับ ซึ่ง I ก็คืออะไรครับ delta P ใช่ เป็นเวกเตอร์ทั้งคู่นะครับ อ่ะเราก็มาเริ่มคิดเดลต้า P ถ้าเราคิดเฉพาะขนาดใช่ไหมครับ เป็นการสะท้อนกลับก็จะเป็น mv บวก mu m ทราบไหมลูกเท่าไหร่ดิ 0.2 แต่เขาไม่ได้ให้ u กับ v มา เหลือแค่เรามาแทนใส่เนี่ย แทน u เข้าไปแทน v เข้าไปก็ได้คำตอบละ โจทย์ข้อนี้ u ไม่ได้เป็นศูนย์นะลูก เพราะอะไรเราต้องคิดว่าเหตุการณ์มันที่มันเกิดขึ้นเป็นยังไง คิดวิเคราะห์นะครับ ไม่ใช่ว่าอ่านไปปล่อย u เป็นศูนย์แล้วก็ใส่เลย เพราะ u ที่เราแทนในที่นี้คือ u ตอนที่มันเกิดการอะไรครับ ก่อนการชนกับผนัง ถ้าครูวาดภาพก็จะได้อย่างนี้ครับ ตอนแรกเราปล่อยเนี่ยความเร็วต้นเป็นอะไรครับ เป็นศูนย์จากนั้นมันมากระทบพื้น ตอนที่มันกระทบพื้นตรงเนี้ย ความเร็วตรงนี้ต่างหากที่เป็น u ที่แท้จริง ถูกไหมทันไหมลูก แล้วมันจึงสะท้อนกลับออกไป เนี่ย มันสะท้อนกลับออกไป เพราะฉะนั้น u ตรงนี้ไม่ใช่ u ที่เอามาใช้คำนวณนะครับ เพื่อให้เราไม่สับสนครูให้เป็น u 0แล้วกัน u 0เขียนเข้าไปครับ u 0คือ u ก่อนเพื่อนเลยนะ ตรงนี้ไม่ได้คิด ไม่ได้เอามาคิดตอนชนนะครับ เพราะ u ตอนที่มันชนตรงนี้เป็นเท่าไหร่ v ตอนที่มันเด้งขึ้นตรงนี้เป็นเท่าไหร่ โจทย์ไม่ได้บอกมาตรงๆข้อนี้ แต่โจทย์ให้มาในรูปของความสูง ที่มันชนแล้วก็กระดอนขึ้นไป ถ้านักเรียนจำตัวอย่างที่หนึ่งได้ ที่ว่าปล่อยวัตถุลงมา แล้วก็กระทบพื้น แล้วถามโมเมนตัมขณะกระทบพื้นจำได้ไหมลูกจำได้ไหมเรามีตัวแปรที่เราทราบค่าตอนที่มันหล่นลงมาเนี่ย เราทราบอะไรบ้าง ทราบ u 0ทราบ อยากรู้ v ความเร็วตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตกลงมาก็ทราบอะไรครับ h หรือความสูง แล้วก็ทราบค่าอะไรอีก g เราก็จะได้สมการเป็นอะไรครับ ไม่มีเวลาใช่ไหม v กำลังสองนักเรียนไม่ต้องเขียน เดี๋ยวครูจะให้เป็นสูตรลัดเลยนะครับ เท่ากับ u กำลังสองบวก 2gs ถูกไหมลูก สูตรที่ไม่มีเวลา เพราะเรามี u มี v มี h มี g ไม่มี t นะครับ u เป็น 0 เราจะได้ความเร็วปลายเท่ากับอะไรครับ root 2 g h นี่เป็นสูตรลัดนะครับ นักเรียนจดอันนี้ไว้ที่มาก็คือครูพิสูจน์ให้ดูแล้ว แต่ถ้าเราอยากทราบความเร็วปลายที่มันตกกระทบพื้นนะครับ ต่อไปนี้หาง่ายๆเลยจาก root 2 gh ทันไหม ในขณะเดียวกัน พอมันชนพื้นปุ๊บ มันก็กระดอนขึ้น กระดอนขึ้นไปสูงแสดงว่าตอนที่มันขึ้นไปสูงสุดเนี่ยตรงนี้มันหยุดไหมลูกเนี่ย หยุดใช่ไหมขึ้นไปสูงได้ 1.25 เมตรเนี่ยพอมันกระดอนขึ้นมาปุ๊บมาถึงตรงนี้มันก็หยุดใช่ไหมครับ หยุดแสดงว่าความเร็วต้นคือ v ความเร็วปลายเป็น0ทันไหม ถ้าเราเข้าสมการ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสอง คราวนี้ g มันลง แต่ u มันขึ้นเนี่ย u คือความเร็วต้นเนี่ยมันมีทิศขึ้น g มันลงตัวนี้จะติดอะไรครับลบ 2gh แล้วความเร็วปลายเป็นอะไร เป็น0นักเรียนก็จะได้ u เท่ากับ root 2gh ก็คือสูตรเดิมไม่ต้องจด เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือถ้าเราอยากทราบความเร็วต้นหรือความเร็วปลายของการหล่นลงหรือกระดอนขึ้นใช้สูตรลัดนี้ได้เลยที่มาตามที่บอกนะครับนักเรียนก็จะได้ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นอะไรได้เลยครับ root 2g h ทันไหม เอ้ยอันนี้เป็นความเร็วปลายเนี่ย อันนี้ต้องเท่าไหร่ครับ1จุดอะไรครับเนี่ย 1.25 1.25 แล้วก็บวกกับ รูท 2g h 1.8 เก็ตไหม ทันไหมลูก U กับ V ตัวเนี้ยเราไปหาแยกก็ได้ไม่ต้องเอามาใส่สมการนี้เหมือนครูก็ได้หาแยกเสร็จค่อยเอามาแทนก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คำนวณตรงนี้เสร็จก็ได้คำตอบแล้วนะครับ อ้าว G ก็คือเท่าไหร่10 10ไปคูณกับ 1.25 ก็เป็น 12.5 12.5 คูณ 2 ได้25 25ถอดรูทได้5เห็นไหมตัวเลขค่อนข้างลงตัวตัวนี้คำนวณเสร็จก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ5 10คูณกับ 1.8 ได้18 18 2เป็น36ถอดรูทได้6 5บวก6เป็น11 11คูณกับ 0.2 เห็นไหมลูก ก็เป็นเท่าไหร่ครับ 2.2 11 2 ได้22เนาะทศนิยม1ตำแหน่งนะครับ ก็เป็น 2.2 เห็นไหม ใช้สูตรลัดนี้ได้เลยนะครับการที่วัตถุ ตกลงมาจากที่สูง แล้วหาความเร็วตอนมัน กระทบพื้นแล้วก็วัตถุกระดอนขึ้นและหยุดนะครับใช้สูตร v เท่ากับ root 2gh ได้เลย ไปดูข้อ16ครับข้อ16นะครับ เห็นยังลูกโจทย์ข้อ16 ก็ ข้อ16ถ้าลูกบอลมวล m นี่ลูกบอลอยู่นี่ครับมวล m เคลื่อนที่ชนกำแพงด้วยความเร็วต้น u ก็พุ่งมาปื๊ดโป๊ะ ไอเส้นตรงๆนี่คือกำแพงเนาะนี่กำแพงนะครับ ในแนวดิ่งเนี่ยชนกำแพง แล้วมันก็ทำมุมเซตากับแนวตั้งเซตานี่คือวัดมาแค่นี้นะครับ เส้นแนวตั้งฉากกับกำแพงกับเส้นแนวตั้งฉากกับกำแพงคือเส้นแนวปะเนี่ย เซตาทำมุมตรงนี้ แล้วก็สะท้อนออกมาด้วยความเร็วเท่าเดิม แต่ว่าทิศเปลี่ยนไปเนาะขนาดของความเร็วเท่าเดิมคือเข้าชนด้วยความเร็ว u สะท้อนออกก็ความเร็ว u ขนาดความเร็วมันเท่ากัน u กับ u แต่ว่าทิศต่างกันเนาะ ทำมุมเซตากับเส้นฉากเหมือนกันนะครับ บอกว่า ถ้าลูกบอลใช้เวลากระทบทีแรงเฉลี่ย ที่ลูกบอล ทำกับกำแพงคือเท่าใด แรงก็คือ F เราทำโจทย์มาแล้ว F ก็จะมี ma mv ลบ mu ส่วน t ใช่ไหมลูก ถูกไหม ครูก็ตั้งสมการนั้นเลยนะครับเอาสมการเวกเตอร์ก่อน mv ลบ mu ส่วน t mv ลบ mu ตอนนี้ยังเป็นสมการเวกเตอร์อยู่นะครับซึ่งโจทย์ให้มาแล้วคือ t ปัญหาของเราก็คือ เอ๊ะ mv ลบ mu ทำไมมันไปดู choice สิลูกมันกลายไปเป็นตัวแปรพวกนี้ได้ เราก็ไปเช็คดูอ๋อมันมี cos กับ sin แสดงว่าเราต้องทำการแตกเวกเตอร์ครับ เราก็มาแตกเวกเตอร์ u ตัวนี้แตกทีละตัวนะ แตกเวกเตอร์ u ตัวนี้ก่อนนะครับแตกเข้ามาในแนวแกน x แล้วก็แกน y อย่างนี้ใช่ไหมลูก เซตาตรงนี้ก็จะมานี่ถูกไหม get ไหมนี่ มันเท่ากันใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้น u ถ้าแตกมาในแกน x ก็จะได้อะไรครับนี่ ชิด หรือแตกเข้า cos แตกออก sin นี่ก็เป็น u sin ต่อไปเดี๋ยวครูใช้อีกสีนะครับ u ตัวนี้ก็เหมือนกัน u ตัวนี้ก็คือ v เนี่ยอันนี้ความเร็วต้นอันนี้ความเร็วปลายใช่ไหมเราก็แตกออกมาก็จะเป็นอะไรครับ2เวกเตอร์ u ตัวนี้แตกเข้ามานี่ก็เป็น เข้า cos ออก sin ทันไหม ต่อไปนะครับเราจะเห็นว่า สีน้ำเงินเนี่ยคือครูแตกเวกเตอร์ของความเร็วต้นใช่ไหมครับก็จะได้ตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็สีเขียวครูแตกเวกเตอร์ความเร็วปลายซึ่งตอนนี้มันมี2แกนคือ ความเร็วต้นกับความเร็วปลายที่อยู่ในแนวแกน x กับแกนอะไรครับเป็น y ครูให้เช็คแกน y ก่อน เราจะพบว่า ถ้าเราไปพิจารณาเวกเตอร์ตอนนี้มันมี2แกนนะครับ พิจารณาแกน y ก่อนเราจะพบว่า เดลต้า p หรือโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปในแนวแกน y ความเร็วต้นในแนวแกน y เป็น u sin ความเร็วปลายในแนวแกน y ก็เป็น u sin แสดงว่าโมเมนตัมในแนวนี้เปลี่ยนแปลงไหมลูกไม่แสดงว่าเดลต้า p ในแนวแกน y เป็น0ดังนั้นจึงได้ว่าเราได้แต่เดลต้า p ในแนวแกนอะไรครับ แกน x ก็จะได้ว่าเดลต้า p ในแนวแกน x มันก็คือเดลต้า p ของระบบนี้นั่นเอง ก็คือสิ่งที่เราต้องการนะครับซึ่งมันคือ mv ลบ mu ถูกไหม คราวนี้พอเราไปพิจารณาเฉพาะขนาดนะครับของเดลต้า p ไอ้เจ้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปยังไงมาดูกัน พอเราเช็คในแนวแกน y ครูสอนละเอียดมากเลยนะนี่นะ เราจะพบว่ามันเป็นศูนย์พอเช็คในแนวแกน x เราจะพบว่าความเร็วต้นมันพุ่งเข้าใส่กำแพง ส่วนความเร็วปลายสีเขียวมันพุ่งออกมาแสดงว่ามันเป็นกรณีอะไรครับเนี่ย สะท้อนกลับใช่ครับ แสดงว่ามันเป็นกรณีที่3กรณีที่3สะท้อนกลับ มันก็เลยกลายเป็นอะไรครับ m v ไม่ใช่ mv อะไรครับ บวก mu ถูกไหมลูกต้องเป็นเคสนี้ใช่ไหมเราก็มาดูโจทย์ของเราครับก็จะได้ว่า f เราก็เลยเป็น mv ก็คือ u อะไรครับ u cos mu ก็คืออะไรครับเนี่ย u sin อันนี้คือ u กับ v ก็ m ถอดตัวร่วมออกมาแล้วก็หาอะไรครับ p u cos บวก u cos ก็เลยได้อะไรครับ 2 u cos theta ข้อนี้ตอบข้อ
ครูครับครูเขียนยูสาม
2 โอ้ cos กับ cos สิ ครูเขียนผิด เดี๋ยวนะมันเข้าไปความเร็วต้น cos ความเร็วปลายก็ cos มันก็เลยบวกกันได้นะครับ ก็เป็น u cos บวก u cos เป็นอะไรครับ 2 u cos theta เอา m คูณเข้าไปก็เป็น 2 mu cos theta โอเค เอา3ข้อนี้นะครับนักเรียนจะได้สูตรลัดมานะ ต่อไปนี้โอ้ครูพูดมาต้องยาวนี่คือพิสูจน์ให้ดูนะครับ ต่อไปถ้าเราเจอกรณีที่ วัตถุเนี่ย มันพุ่งเข้ามา ชนกำแพงแล้วก็สะท้อนออกไปแล้วเป็นมุมแบบลักษณะนี้นะครับ เราก็สามารถใช้สูตรได้เลยว่าเป็น 2mu cos theta แต่นักเรียนต้องระวัง สมมติว่าครูทำโจทย์อย่างนี้เดี๋ยวดูก่อน ครูทำโจทย์อย่างนี้นักเรียนต้องวิเคราะห์ต่อไง ดูนะสมมติครูบอก u เข้ามาปึ้งแล้วก็สะท้อนออกไปนี่ก็ต้อง u เหมือนเดิมนะ แล้วครูบอกมุมตรงนี้มา120 แสดงว่านักเรียนต้องแทนค่า u เจ cos เทต้าตรงนี้กี่องศาลูก60โอเคไหม ทันไหมครับให้ดูตรงนี้ดีๆนะครับ เอา3ข้อพอนะครับ